Fight Together นะคะ Fight Together 3 นะคะเพื่อนๆ Fight Together 3 เนี่ยมันสามารถที่จะจำลองชีวิตเราได้ขนาดย่อมๆเลยนะคะโอเคก็จำลองยังไงนะคะ ก็พอดีคือทำแบบเขาเรียกว่าทำ mind map ไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะตกหล่นนะคะ ในสิ่งที่อยากจะแบ่งปันเนาะ คลาสFight Together 3 ของผู้กองเบนซ์ที่มะหลีได้เรียนมาเนี่ย มะหลีบอกว่ามันเหมือนกับว่าสามารถจำลองชีวิตของเราเองได้ยังไงก็คือ อย่างเช่น ในเรื่องของ เวลาเราเรียนคลาสนี้แล้วนะคะเพื่อนเราก็ได้พัฒนาตัวเองนะคะมันจำลองชีวิตของเราทั้ง 8 ด้าน ชีวิตของเราทั้ง 8 ด้าน ไม่ว่าจะเรื่องของสุข การงานสุขภาพ ความสัมพันธ์ สิ่งแวดล้อมจิตวิญญาณ การพัฒนาตัวเอง ความสนุกสนาน การช่วยเหลือและแบ่งปันนะคะ ก็จะขอแยกย่อย วันนี้จะไม่มีพลังงานเยอะนะ เพราะว่ามันเที่ยงคืนแล้วเนาะคือในเรื่องสุขภาพมะหลีบอกว่า คลาสเนี้ยมันให้เรื่องสุขภาพยังไง ให้เรื่องสุขภาพยังไงก็คือมีครูโยกี้นะคะเข้ามานะคะแบ่งปันนะคะมันจะมีเนื้อหาช่วงหนึ่งที่แบบว่าให้เราอะ รู้จัก การที่จะควบคุมสภาวะใจของตัวเองอะค่ะเพื่อนๆอย่างเช่นแบบถ้าเกิดเรารู้สึกแบบพลังงานเราน้อยนะคะ เราก็อาจจะใช้กลิ่นนะคะกลิ่นมาช่วยนะคะเหมือนกับว่า อย่างเช่นน้ำหอมนะคะน้ำหอมที่จะช่วยให้ผ่อนคลายน้ำหอมที่จะช่วยให้เราได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกดีรู้สึกสดชื่นรู้สึกมีพลังงานนะคะที่มันตรงจริตกับเราหรือว่ากลิ่นที่มันแบบอย่างเช่นกลิ่นมะลิพอเราได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกชื่นใจคิดถึงแม่รู้สึกอบอุ่นอะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งแบบว่ากลิ่นของดอกพุดนะคะอันนี้จะไม่ได้พูดในถึงเรื่องของน้ำหอมแต่ว่ายกตัวอย่างเป็นเรื่องของดอกไม้นะคะดอกพุดแล้วก็มันก็จะเย็นหอมชื่นใจมันก็จะทำให้ความรู้สึกของเรามันแบบดีขึ้นนะคะอันนี้คือเรื่องของสุขภาพ จิตนะคะสุขภาพจิตนะคะสภาวะอารมณ์ของเราก็จะดีขึ้นได้จากกลิ่นนะคะแล้วก็รวมไปถึงสุขภาพของร่างกายก็คือการกิน อย่างเช่นกินคลีนกินผักผลไม้กิน อาหารที่ดีต่อสุขภาพรวมไปถึงแบบว่าการออกกำลังกายนะคะอันนี้ก็จะได้นะคะความรู้นะคะบางส่วนนะคะคือที่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังบางส่วนนะคะคือทั้งหมดมันเยอะมากเพราะว่าเรียนมา 18-19 วันแล้วนะคะมันก็จะสรุปได้ในคืนนี้คืนเดียวไม่จบเนาะอันนี้คือเรื่องสุขภาพที่ได้มาจาก เขาเรียกว่า คุณครูที่ผู้กองเบนซ์นำมานะคะแบ่งปันให้นักเรียนในคลาสนะคะ Fight Together ก็คือชื่อย่อก็FT นะคะ FT3 FT3 นะคะเนาะจะได้เข้าใจเหมือนกันเนาะเข้าใจถูกต้องตรงกันว่า FT3 นะคะคืออะไรก็คือ Fight Together 3 นะคะก็คือเป็นคลาสที่ 3 ที่เป็นชื่อคลาสของ Fight Together คือสู้ไปด้วยกันนั่นเองนะคะเพื่อนๆในเรื่องสุขภาพไปแล้วนะคะอันนี้คือการจำลองชีวิตที่มะหลีมองนะ ข้อที่ 2 คือ ความสัมพันธ์คือพอเรามีเพื่อนนะคะมีเพื่อนมีเพื่อนมีมิตรภาพดีๆในนั้นนะคะแล้วก็ เราเรียนในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยพอการสื่อสารที่ดีที่ถูกต้องมันก็เลยสร้างความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ที่ดีนะคะเราสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันปรับใช้กับหน้าที่การงานอะไรได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอยู่ พอเราได้เข้ามาเรียนFT3 เนี้ยนะคะคลาสของผู้กองเบนเนี่ยมันก็ทำให้เฮ้ยพอการสื่อสารเราดีอ่ะมันก็เลยทำให้เข้าใจนะคะเข้าใจเจตนาตรงกันมันก็เลยทำให้ความเข้าใจผิดเพี้ยนไปมันก็สร้างความเข้าใจก็เลยเกิดความสัมพันธ์อันดีนะคะ ต่อมาสิ่งแวดล้อมนะคะมันจำลองชีวิตของเราได้ยังไงสิ่งแวดล้อมนะคะ จากการที่เราได้เรียนFT3 เนี่ยนะคะสิ่งแวดล้อมก็คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางความคิดสิ่งแวดล้อมทาง ผู้คนนะคะก็คือสิ่งแวดล้อมของมิตรนะคะของหมู่เพื่อนนะคะในคลาสของเรานะคะ เราเป็นคนแบบไหนเราก็จะมองเห็นผู้คนที่คล้ายๆกับเราอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ในส่วนของจิตวิญญาณบางครั้งมันบางอย่างมันมีเขาเรียกว่า คนที่เข้ามาอยู่ FT3 อ่ะมันก็อาจจะมีอะไรที่คลิกกันอยู่นะคะเพื่อนๆคลิกกันอยู่อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณก็ได้นะคะจิตวิญญาณที่แต่ละคนน่ะ อย่างน้อยถ้าจิตวิญญาณแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ทุกคนมีจิตวิญญาณแม้ว่าจิตวิญญาณนั้นน่ะจะให้คุณค่าความหมายที่แตกต่างกันแต่ว่ามันนำไปสู่คำว่าเป้าหมายเหมือนกันนะจ๊ะโอเคพอเราได้ในส่วนของจิตวิญญาณก็คืออย่างน้อยอ่ะแม้ว่าแต่ละคนมีจิตวิญญาณในบางอย่างในบางสิ่งบางอย่างแตกต่างกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือมีจิตวิญญาณในการให้นะคะเพื่อนๆเนาะก็คือ อย่างน้อยการที่เราออกมาฝึกไลฟ์เนี่ยมันก็เป็นการเป็นจิตวิญญาณของการให้คือให้ตัวเองได้เรียนรู้ให้ตัวเองได้พัฒนาและเป็นการแบบ ให้ผู้คนนะคะเหมือนกับว่า คือมันมีจิตวิญญาณแห่งการให้อะมันสุขที่จะให้มันไม่ได้รู้สึก คือเวลาเราทำอะไรแล้วมันมีความสุขอ่ะมันก็เรียกได้ว่าจิตวิญญาณคือเราไม่ได้มีความทุกข์เลยอ่ะที่เราออกมาฝึกฝนตัวเองนะคะอันนี้ก็คือพอได้เรียนFT3 เราก็จะได้ในส่วนของเรื่องจิตวิญญาณด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะการที่เราได้เข้ามาเรียนรู้ก็คือเราต้องการเข้ามาพัฒนาตัวเองนะคะเพื่อที่จะให้ขับเคลื่อนตัวเองนะคะไปในด้านหรือว่าในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังนะคะเพื่อนๆเนาะเสร็จแล้วความสนุกสนานก็คือเรามีความสุขมากๆเลยในการที่เราออกมาพัฒนาตัวเองมาฝึกฝนมาเรียนรู้ออกมาส่งการบ้านมันก็เลยเป็นความสนุกสนานแล้วก็ก่อนจบคลาสเราก็ไม่เคยที่จะแบบว่า เห็นโมเมนต์ที่ว่าผู้กองก็ร้องเพลงเพราะนะคะเพื่อนๆเสียงใสเหมือนเด็ก เด็กวัยรุ่นอายุ14อะไรเงี้ยแบบ14ครั้งอะไรแบบนี้เนาะ <laughs> อันนี้จะต้องอยู่ FTT เท่านั้นนะคะถึงจะแบบเข้าใจโมเมนต์นี้เนาะแล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือแบ่งปันนะคะส่วนการช่วยเหลือแบ่งปันคือ พอเราได้เรียนในคลาสเนี้ย มันก็ได้ในหัวข้อของการช่วยเหลือแบ่งปันในวงล้อชีวิตของเราเพราะว่าเราได้ออกมาไลฟ์นะคะสาระข้อมูลดีๆนะคะมาแบ่งปันเพื่อนๆมาฝึกฝนตัวเองนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือการที่เราออกมาฝึกไลฟ์หรือว่าทำคลิปเนี่ยมันก็เหมือนกับการ ออกมาแบ่งปันนะคะ ออกมาช่วยเหลือนะคะ คือสิ่งดีๆที่เราออกมาพัฒนาตัวเองออกมาฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ มันก็อย่างน้อยก็ช่วยให้เราดีขึ้นนะคะ จากเมื่อวานแล้วมันอาจจะส่งผลไปให้ผู้ที่ผ่านมาพบเห็นการแบ่งปันของเรานั้นอะถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรู้ ซึ่งความรู้เนี่ยมันคือทรัพย์สินที่ไม่สามารถที่จะแบบว่าเสื่อมสลายไปได้เลยนะคะ นอกจากว่าเราจะหมดลมหายใจอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราหมดลมหายใจมันก็อาจจะยังมีตำนานก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้มีตำนานสำหรับใครก็คือตำนานให้ลูกหลานอะไรแบบนี้เนาะก็ คือก็ประทับใจใน การสอนที่แบบว่า ในเรื่องของ การยึดติดคิดลบ ขี้เกียจ ฟุ้งซ่านสงสัย5อุปสรรค5ตัวเนี่ยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเรามีการยึดติดนะคะ ไม่ว่าจะยึดติดในเรื่องของความเชื่อความคิดนะคะที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่สามารถยืดหยุ่นได้ หรือ fixed mindset หรือว่า growth mindset นะคะถ้าเรามัวแต่ยึดติดอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เราขับเคลื่อนตัวเองไปได้ช้า หรืออาจจะขับเคลื่อนไม่ได้นะคะ ก็คือตัวยึดติดเนี่ยเราจะต้องก้าวข้าม เราจะต้องเปลี่ยนจาก fixed mindset นะคะเป็น growth mindset นะคะ ต่อมาก็คือคิดลบนะคะ เราจะต้องทำอะไรให้แบบว่าไม่ใช่เป็นคนดีดีมากมาย หรือว่ามองโลกสวย คือเราจะต้องคือทุกสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์ดีหรือร้ายอะค่ะ อย่างน้อยเราจะต้องแบบว่า มองหาข้อดี มองหาโอกาสดีๆในวิกฤตนั้นนะคะ เพราะว่าวิกฤตเนี่ยมันเหมือนกับว่า คำว่าวิกฤตมันเหมือนกับว่าเราจะต้องเลือกเราจะต้องเลือก เราจะต้องตัดสินใจ ไม่ใช่แบบวิกฤตแล้วเราก็แบบ มองดูเหมือนเดี๋ยวนะอาจารย์บีนะคะอาจารย์บีในคลาสเนี่ยบอกว่าเราจะเป็นแบบว่าเราจะแบบ มองวิกฤตให้มันเป็นแบบ นั่งแช่ตัวเองอยู่ในกระทะน้ำอุ่นไปเรื่อยๆ จนแบบน้ำเดือดแล้วก็กระโดดออกไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าพอน้ำร้อนปุ๊บอะมันคือวิกฤต เราจะต้องเป็นกบที่กระโดดออกจากกระทะน้ำร้อนนั้นนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอะ เราจะต้องแบบว่าไม่คิดลบนะคะ เราจะต้องมองให้เห็นโอกาสหรือข้อดี มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนดีมองโลกสวยแบบอยู่ในดงแบบอะไรนะ อะไรนะ ทุ่งลาเวนเดอร์อะไรแบบนี้นะ โอเคเนาะ ก็ คราวนี้ขี้เกียจ เราก้าวข้ามความขี้เกียจได้แล้วมันก็จะใกล้ความสำเร็จ ไม่ว่าจะก้าวข้ามการยึดติดคิดลบ ความขี้เกียจ คือถ้าเราขยันนะคะ ขยันไปก่อนเลยนะคะ ขยันไปก่อนเลยนะคะ มันอย่างเช่น เราขยันออกมาไลฟ์หรือว่าออกมาทำคลิปให้มันต่อเนื่องนะคะ ทุกวันให้ได้50คลิปอย่างต่อเนื่อง มันจะต้องเห็นผลลัพธ์อะไรบางอย่าง เราต้องคิดแบบนี้นะคะ ยึดติดคิดลบขี้เกียจเราไม่ขี้เกียจละต่อมาก็คือฟุ้งซ่าน พอเราได้ทำอะไรได้ฝึกฝนตัวเอง เราจะ มีแค่เวลาให้กับการที่จะทำการบ้าน เราก้าวข้ามความไม่กล้าความกลัว มันก็เลยทำให้เราไม่ฟุ้งซ่าน เพราะว่าเราไม่ได้กลัวคนมองเราแบบไหนแล้วเราก็ทำทั้งที่เราไม่กล้าทำทั้งที่เรากลัวนะคะ มันก็เลยเลิกฟุ้งซ่าน เพราะเรามัวแต่กลัวมัวแต่ไม่กล้ากลัวนั่นนู่นนี่ มันก็เลยฟุ้งซ่าน ก็เลยทำให้เราไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เนาะมัวแต่คิดว่าทำแล้วมันจะดีไหมมันจะสำเร็จไหมมันใช่เหรอมันอะไรแบบนี้มันก็เลยไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใช่หรือไม่ใช่สำเร็จหรือไม่สำเร็จ ก็คือลงมือทำก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะได้คำตอบมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆยึดติดคิดลบขี้เกียจฟุ้งซ่านคราวนี้สงสัยก็นั่นแหละเราไม่ต้องสงสัยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยว่ามันจะอย่างงู้นอย่างนี้ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะคือเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเราทำด้วยเจตนาดีเรามีวิจารณญาณนะคะ รู้รับผิดชอบชั่วดี เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่า สิ่งที่เราทำอะถึงแม้ว่ามันยังไม่ได้สร้างผลลัพธ์อย่างน้อยมันก็มาจากเจตนาดีๆของเรามาจากจิตวิญญาณ หรือว่าความรู้ไม่ว่าจะเป็น จิตที่รู้สำนึก จิตใต้สำนึก อะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นแบบเป็นสิ่งดีๆจากภายในใจของเราแล้วอะเราอย่าเพิ่งสงสัยทำไปก่อนเดี๋ยวมันจะค่อยๆ กระจ่างด้วยสติจนเกิดปัญญา แล้วก็ทำให้เราแบบว่า เห็นทางเลือกที่มันเหมาะสมและถูกต้องคู่ควรนะคะ กับวิถีชีวิตของตัวเราเองนะคะเพื่อนๆเนาะก็มารีคิดว่า FT3 เนี่ยมัน FT3 เนี่ยมันสามารถจะมาสรุปในรูปแบบของวงล้อชีวิตในเรื่องการงานสุขภาพ ความสัมพันธ์สิ่งแวดล้อมจิตวิญญาณ การพัฒนาตัวเอง ความสนุกสนาน การช่วยเหลือแบ่งปันนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยคือพอเราทำไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเราก็จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าเราอ่ะมีความสามารถแบบไหน เรามีความสุขในด้านไหนจริง ๆ เราเหมาะสมกับเรื่องอะไร เราเชี่ยวชาญเรื่องไหน เรามีทักษะอะไรที่มันแบบว่ามันใช่มันเป็นสิ่งที่เรารู้จัก มันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย มันเป็นสิ่งที่เราเชี่ยวชาญ มันเป็นสิ่งที่เราแบบ รู้อยู่กับมันมานานมากพอที่เราจะสามารถแบ่งปันผู้คนที่แบบแบ่งปันออกมาจากสมองของเราได้เลยโดยที่แบบว่าพรั่งพรูด้วยจากประสบการณ์ของเราอะค่ะเพื่อนๆมันไม่ใช่แบบว่า เฮ้ยจะต้องอ่านตำราอย่างเดียว คือมันสามารถแบ่งปันผ่านประสบการณ์ของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่า ยูนิคไหมมันเป็นตัวเราจริงๆนะคะ มันเป็นตัวเราจริงๆนะคะ ก็ อันนี้ก็คือสรุปนะคะ ก็คือประทับใจมากๆนะคะ ประทับใจคุณครูทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหยกกี้นะคะ อาจารย์บีนะคะครูคณะนะคะ ครูเรือรบนะคะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ คุณตีหรือเปล่าคุณตีนะคะ มาสอนในเรื่อง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็พยายามจะนึกเพราะมันต้อง10 18 19 วันมีหลายอาจารย์คุณครูไม่อายด้วยนะคะในมาแบ่งปันในเรื่องยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็ พยายามนึกถึงชื่อคุณครูอุ้ยมีหลายท่านเลย แล้วก็ โค้ชเป้นะคะ แล้วก็ หมอพีนะคะ คุณหมอพีแล้วก็ คุณโอ่งด้วยนะคะโอ้โหแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะทำให้เราแบบมีทัศนคติมีมุมมองมี mindset มีแบบหลักคิดวิธีการดีๆนะคะ แล้วก็ มันก็คือสามารถทำให้เราอะสร้างนิสัยให้ตัวเองได้ว่าเฮ้ยจริงๆมะหรี่ก็ทำคลิปหรือไลฟ์ต่อเนื่องมามันเกิน100คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆซึ่งทำโดยไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยจังว่ะมันท้อจังเลยว่ะแบบโอ๊ยอะไรแบบเนี้ย คือเรามีความรู้สึกว่าคลาสอะไรวะแบบ จะ20วันแล้วอะ ราคาหลักร้อยนะคะ แต่ว่าได้เป็นแบบ ถ้ามันไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบอะหลักร้อย แต่ว่าราคาหลักร้อย แต่มันมูลค่าหลักล้านจริง ๆ เลยนะ ถ้าเราสามารถที่ลงมือทำนะคะทำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สม่ำเสมอ แล้วก็มีความที่มากพอ แล้วก็ชัดเจนนะคะ ชัดเจนในสิ่งที่ เราแบบมีวัตถุประสงค์เป้าหมายในชีวิตตัวเองนะคะ มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราเลือกนะคะ เพื่อนๆเนาะดีสรุปคือดีนะคะ ก็มะลิก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณนะคะ อาจารย์ทุกท่านที่มะลิอาจจะแบบว่า ไม่ได้เอ่ยนาม เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ คือแบบคลาสหลักร้อยอะแต่ว่า เรียนเกือบ 20 วัน แล้วก็มีการส่งการบ้านอย่างต่อเนื่องไป แม้ว่าจะเรียนจบแล้วเนี่ยเรายังต้องส่งการบ้านไปให้ได้ 50 คลิปอะไรแบบนี้นะคะ ก็ มันเหมือนกับว่าไม่อยากให้จบเลยนะ <laughs> มันแบบเรียนแล้วมันก็ดีอ่ะมันเป็นคลาสอะไรที่แบบว่าแปลกมากเลยอ่ะ19 วันต่อเนื่องเรียนตั้งแต่6 โมงเย็น ไปจนถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มก็มีนะคืออย่างแบบต่ำๆเลยอ่ะ3 ทุ่มนะคะ น้อยมากที่แค่2 ทุ่มอ่ะ2 ทุ่มครึ่งจบอะไรแบบเนี้ย ส่วนมากก็ยิงยาวไป4 ทุ่ม5 ทุ่มนะคะ แล้วก็เริ่มเรียนตั้งแต่6 โมงเย็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ยาวนานมากๆ ซึ่งแบบไม่อยากให้จบด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้กองเบนที่แบบว่า ออกมานะคะ ออกมาเขาเรียกว่า สร้างพลังใจนะคะ ให้ประโยชน์กับผู้คนนะคะ ให้ผู้คนได้เปลี่ยนแปลงนะคะ คือจริง ๆ แล้วแบบคนที่มะลิติดตามแล้วก็ชื่นชอบอ่ะก็จะเป็นอาจารย์ป๊อปศิวพัฒน์นะคะ เนาะก็คืออาจารย์ป๊อปศิวพัฒน์เนี่ยก็ทำให้เราได้แบบ ได้รู้จักกับเขาเรียกว่าถ้าพูดถึงก็ได้รู้จักกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ให้เราได้รู้จัก คุณขุนเขาคุณชอนครูพีทครูหยกกี้นะคะ แล้วก็ผู้กองเบนซ์นะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านเลยที่มะลิอาจจะสะดุดความคิดตัวเองเนาะก็มะลิก็อยากจะขอบคุณนะคะผู้กองเบนซ์ที่มีคลาสดีๆ แบบนี้นะคะมะลิก็เรียนมาตั้งแต่Selling Zero to Hero นะคะ แล้วก็ Survival นะคะ แล้วก็ Fight Together 1 Fight Together 2 Fight Together 3 <laughs> นะคะ แล้วก็มีเรียนของอาจารย์ป๊อปศิวพัฒน์นะคะ Self Made Program ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะก็ อุ๊ยมีอีกเยอะเลยอาจารย์เต้ยอุ้ยเยอะแยะนะคะ คุณอาจารย์กิติแต่รัฐอุ้ยเยอะแยะเลย <laughs> พูดไม่หมดโอเคนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ เป็นเพื่อนนะคะ ในการแบบว่าบอกความรู้สึกนะคะ บอกความประทับใจนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างเลยที่เราแบบพัฒนาตัวเอง บอกรักตัวเอง แล้วก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้เราอะพัฒนาพร้อมไปกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็แบบ สะดุดความคิดตัวเองเนี่ยก็อยากก็ขอบคุณตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่า ขอบคุณตัวเองที่แบบว่า อยากจะเรียนรู้สิ่งดีๆ แล้วก็ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็ขอบเที่ยงคืน 32 นาทีแล้วนะคะ นอนหลับฝันดี good night นะคะ เพื่อนๆ take care นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ